แล้วคือแดงดีแท้
ใส่ละหั่น อันนี้กูได้ซ่อนกูได้ ใส่บุ
ยังตักอยู่บ่น่ะ
ปาดคือแดงกับแดงเนี่ยจัง
เออ ปานว่าสี
อ่ะ อืมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ตาไหลบุซ่อนจับ นี่รวมเป็นน้องเหงาว่ะ
เนี่ย
รวมหุ่น แล้วเป็น ว่า เก็บจริง
อืมเป็นบ่สำบายธรรมดาล่ะ
น้องลูกเดียว
แซ่บบ่ยาย ลมหนาววีวี
เออนี่มันซ่อนเนี่ย หามเลย
อุปกรณ์ อุปกรณ์ก่อสร้างของเราพุ่นน่ะ เต็มกระต้าหมาก
อืม
หวีแป้งไม้ขีดอะไรบ้าง กระโปรงหมาก แว่นตา
อืมอะไรยังเนาะ นี่ของกินหมดไหม
ถ้ากระต้าหมากเสียเฮ็ดจั่งใดยาย
ซื้อไหม
อยู่ได้บ่มื้อหนึ่งบ่เคี้ยว
อืมโอ้มีใบเกี้ยวไปลืมปูนใบเกี้ยวหมดมึง พอมาก็เพราะก็ซื้อ อืมมีเงินใจไหม
มาแต่ไส เก็บไว้ให้หลานรักติเอา ออกมาหยังเอาไว้
แต่แบบพวกเจ็บไปหลายเลยแบบนี้เนี่ย
สีอิหยังหั้นยาย ฮะ
สีเขียวมันไม่แล้วมันไม่สีอ่ะ
ให้เพื่ออิหยัง
จักแล้วว่าจัก
เอา <laughs> บ่จักสิสีเฮ็ดอิหยัง
มันจะมียาไม่หมากไม่พู
อืม
ใบยัดยากับบ่แล้ว มันต้อง
มันบ่เผ็ดติ
อืม ยาหมอกันหน่วยงับมือเลย
อืม
เขาให้แม่ยายผึ้งให้ความจำมาเลยเหรอ เว้ามาบ่ม่วนม่วน
เป็นหมอลำบ่
โอ้ยแม่ยายผึ้งรายการแม่ยายผึ้ง
อืม คุณยาย วีปักอยู่ดีติยาย คือแน่นอิงติงเนี่ย
หยัง
วีปักอยู่ดีบ่ มันคือแน่นแท้
อิหยังเกี่ยวกับผมอะ
อันนี้ไม่ใช่บะเขือนะคะทุกคน
มักมัก
<laughs> บ่แม่นบักเขือเปราะเด้อ มาแล้วผู้รถ <laughs> ตาสั่ง บักหมากจ้าบักหมาก
โอ้ยร้องเพลงเป็นแต่เพลงชาติ
เพลงจากคุณยายดำติ
ร้องเป็นแต่เพลงชาติ
อ่ะ คือยายดำบ่
อืม
คุณยายอ้ำตัวจักหน่อย ยายเคี้ยวหมากนะคะทุกคน อาหารว่างแล้ว เคี้ยวมาแต่จักปียาย อายุเท่าไหร่
เจ้าจะอายุสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปี
อืม
อายุเจ้าน่ะ เอาเคี้ยวตะเวนแท้ เราเห็นพญายอ่อนพุ่นติ ปื๊ดระบาดพยาย เคี้ยวหมากตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี ปื๊ดอันนี้สวยได้ย้ายใส่ไปบ้านบ่
โอ้ยเขาเกลียดหัวขวัญไปละ
นี่แม่ถ้าพอจะสิจะให้เจ้าคนใส่บ่ได้แล้วมันอยู่ของมัน
มันก็มันงง
เออเอาเดี๋ยวเราจะปั้น คุณยายเคี้ยวหมากตั้งแต่สิบเจ็ดปีจนบัดนี้เจ็ดสิบสองปีเป็นเวลา สี่สิบปีบ่ อ่าแต่เป็นสาวพุ่นแหม เบิดบ้านเพิ่นเคี้ยวอยู่บ่ยาย เพิ่นแล้วแต่คน
แล้วจะคน
อืม
เข้าวัดมาห้าสิบปี
กินข้าววัดห้าสิบปี
เขาวัดอายุห้าสิบปี
<laughs>
เท่าปานนี้
อืม
ได้จักปี
เข้าวัดอายุห้าสิบปี
อืม เขาเขา
บ่โดนดอก
ว่าแม่นจะจะจำศีลมานี่ห้าสิบปี
อืม
แต่เขาน้อยๆแต่ก่อนนั้นจะแม่ยังกัดตั้งแต่พุ่นล่ะสิบเจ็ดปี
คุณยายเคี้ยวหมากตั้งแต่อายุสิบเจ็ด บัดนี้เจ็ดสิบสามแล้ว
แต่ก็น้องมันกัน
เอาใส่ เสียงามดิ เจ้าถอดออกตัวเนาะ
อ่ามันสิบ่ถือกับหมากกูเสียงนี่
ถอดตัวนั้นออก
ไม่จังเสียก็ได้อะกูให้หมาย
นะทุกคน เดี๋ยวยายจะแปลงโฉมให้ดูนะ
ยังอยู่โดนนะพี่เอ้ยเสียอย่างที่กินแต่มัน
ไอ้หนุ่ยใช่ได้บ่บุ
ได้
ให้มันใส่ไปวัด ได้จั่งใดตัวน้อยนิดปานนั้น
นำมากูจะกินแล้วแหละมันก็ดีดีหรอ
เออ งามบ่ได้ยาย ไหนคะคุณทุกคนดูนี่ เทียมยายได้เสียไหม เสียสวยไหมจ๊ะ นี่กระโปรงแล้วใส่เบิ่งกัน
โอ้ยขาป่าก็ยาวแท้
โอ้กระโปรงแดงข่อยเสียไปใส่บุทุกคนเดี๋ยวยายสิฟ้อนสู่เบิ่งเด้อบัดนี้เออนี่ตั้งตดโอ้ แป้งโสมสวยแล้วจ้าก็เป็นตุงมุกตั้งหมากแล้วสั่นยาย โอ้ <laughs> แต่งเต่าบูดบัดนี้ มันขาดเลยยาย ตอนนี้อากาศดีมากนะทุกคน ลมเย็นวีวี กินข้าวแล้ว ยายเคี้ยวหมาก คุณเสียงธนูเปล่าลมวีวีลมวีวี ยายขึ้นห้านแล้วนะ
นี่ปากกูนี่กูไปใส่บ่
ดีทั้งหัว
มันที่เป็นเกิดมาจริงๆไม่เสียนี่ไง
<laughs> เส้นเสือหลายตัวเด้
น้าแมน นี่แม่มันเกิดมาแบบไหน
เป็นลักษณะมันเป็นเสือนี่ ลูกไม้ โอเคทุกคนขอดูยายฟ้อนนะจ๊ะวันนี้